อุ้ยเอ่อนะครับเอ่อ Are you hot?
ครับ โอ้แหมพี่เต้ครับ no offense ก็แปลว่าไม่ได้ว่านะครับ แต่ผมเห็นหน้าพี่เต้ก็ไม่ได้ทำให้ผมเกิดอารมณ์อย่างว่านะครับโอ้ยถามไม่ได้
ไม่ไม่โอ้นะ hot ในที่นี้ไม่ได้หมายความอย่างนั้นผมถามว่า Are you hot เนี่ยแบบ
อ๋อแหม thank you for the compliment man นะครับ ขอบคุณที่มาชมผมว่าผมเป็นคนรูปร่างหน้าตาดีนะครับ ก็สมัยก่อนพี่เต้ผมฮอตกว่านี้เยอะ
ไม่ใช่เกี่ยวกับรูปร่างหน้าตาครับพี่นาครับ Are you hot? ผมกำลังหมายถึงว่า
อ๋อ ผมรู้ ผมรู้ Are you hot เนี่ยนะครับ ก็คือมีสองอีกสองอย่างนะครับ ก็คือช่วงนี้ผมขายดีหรือเปล่าเนี่ยนะครับ หรือผมเนี่ยนะครับ เป็นที่หมายปองของสาวๆ หรือเปล่าเป็น
อ๋อ
hot item หรือเปล่า
อารมณ์แบบว่า selling like hot cake ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าไม่ใช่ครับนะผมถามว่าน้ารู้สึกร้อนไหมตรงตัวเลยดูข้างหลังเนี่ยน้ำไหม้กันไปหมดแล้ว
เอ่อเอ่อ อ๋อ นะครับ ซึ่งอยากจะบอกกับคุณผู้ชมเนี่ยนะครับ ว่าคำว่า hot เนี่ยนะครับ ก็มีความหมายเยอะแยะหมดเลย นี่ยังดีนะครับ ที่ผมไม่ได้ถามพี่เต้ว่าผมเผ็ดร้อนเหมือนอาหารหรือเปล่านะครับ hot นี่มีความหมายหลากหลายดังนั้น I'm hot กับ are you hot ก็ไม่จำเป็นแต่ไปแปลว่ามีอารมณ์อย่างว่าอย่างเดียวนะครับ แล้วว่าแต่ที่นี่คือที่ไหน แล้วผู้หญิงคนนี้เป็นใครล่ะครับ
เธอเนี่ยนะครับบอกเลยว่าเป็นตัวละครหลักเลยครับที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดทั้งปวงนี้ในภาพยนตร์เรื่อง Barely
Barely lethal
Lethal
Barely legal เนี่ยนะครับ ก็แปลว่าเป็นอะไรที่แทบจะไม่ได้ถูกกฎหมายเลยนั่นเองนะครับ
พี่พี่นาครับหนังมันเอาดีๆครับอ่านดีๆครับนะหนังมันชื่อ Barely Lethal ครับนะ
อ๋อ lethal นะครับ โอ้ผมก็นึกว่า legal legal ที่แปลว่าถูกกฎหมายนะครับ แต่ถ้า lethal นะครับ lethal นะครับ แปลว่าอะไรเฮ้ย
ถึงตาย
โอ้
บทสนทนาที่เราหยิบมาครับคือตอนที่เมแกนวอลช์หนีไปแล้วและตอนนี้กลับมาแล้วครับแล้วมาเจอกับฮาร์ตแมนซึ่งเป็นหัวหน้านะครับซึ่งเรียกว่ากำลัง giving her a hard time คือกำลังแบบทำให้เธอจิตใจยากลำบากมารู้สึกแบบแปรปรวนปั่นป่วนไปหมดแล้วโดยบทสนทนาที่เกิดขึ้นมีอยู่ว่า
Why is she crying?
Her struggle to find her own identity? The emotional turbulence of a first crush? Adolescence is a very volatile time for a young woman.
Why is she crying? Her struggle to find her own identity? The emotional turbulence of a first crush? Adolescence is a very volatile time for a young woman. โอ้นะครับประโยคแรกนะครับ Why is she crying? เห็นไหมครับ ถ้าเป็น why are you crying? แต่ถ้าเป็น he she it ก็เป็น is นั่นเองนะครับ Why is she crying? ทำไมนางถึงร้องไห้ Her struggle to find her own identity การสู้การดิ้นรนเนี่ยนะครับ ที่จะหาตัวตนของตัวเอง ซึ่งก็เป็นปัญหาของคนจำนวนเยอะ
วัยรุ่นเยอะมาก
ไม่รู้ว่าตัวเองนั้นชอบอะไร มีความเก่งอะไร อยากจะทำอะไรในชีวิตนะครับ
อาจจะเป็นสาเหตุแรก
อ่านะครับสองนะครับก็คือ the emotional turbulence of a first crush นั่นเองครับ
โอ้โหขึ้นเครื่องบินเนี่ยเจออย่างนี้ตลอดเวลาเลยนะฮะ
โอ้ยอะอะไรครับแดนกันกับแอร์นะครับ
<laughs> turbulence เนี่ย
อ๋อโอเคโอเค turbulence ก็คือการตกหลุมอากาศนั่นเองนะครับ
อืม
แต่ turbulence ก็จะแปลว่าชีวิตที่มันไม่ค่อยอยู่นิ่ง มันจะขึ้นขึ้นลงลงสั่นไปสั่นมาเนี่ยนะครับ แต่มันงงตัวนี้นะครับพี่เต้ครับก็คืออะไรไปบทขยี้อะไรล่ะครับ
ครับ อ่ะ first crush ครับ crush เนี่ยแปลว่าการไปมีหลงรักใครสักคนหนึ่งเป็นครั้งแรก
ลำดับต่อไปนะครับ adolescence นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคำไฮโซของช่วงของยุควัยรุ่นหรือช่วงวัยรุ่นนั่นเองครับ เป็นช่วงเวลา zone teen นั่นเองใช่ไหมฮะ
teen zone ครับนะ
อ๋อ teen zone นะฮะ อ๋อ นะครับผม ซึ่ง adolescence is a very volatile time for a young woman ช่วงเวลาของการเป็นวัยรุ่น เป็นเวลาที่ยากลำบากอารมณ์แปรปรวนเปลี่ยนแปลงอ่อนไหวนะครับ ของผู้หญิงนะฮะอายุน้อยๆ สักหนึ่งคนนั่นเองครับดังนั้นไปดูกันต่อนะครับว่าวัยรุ่นวัยรุ่นเลยนั่นนะครับ แต่ถ้ามาทำงานแถมมาทำงานเป็นนักฆ่า เอ๊ะมันจะเป็นยังไงต้องไปติดตามนะครับ ในภาพยนตร์เรื่อง Barely Lethal ในช่อง MONO ยี่สิบเก้า ครับ แต่ถ้าทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ ช่วงเย็นๆ แบบนี้ก็อย่าลืมมาติดตามพวกเราสองคนกับภาษาอังกฤษเด็ดๆ ในรายการ Movie Language ซีนเด็ดภาษาหนัง
Movie Language ซีนเด็ดภาษาหนังนะผมแอบเสียวๆนะ ไอ้น้องคนนั้นที่มีเขาเรียกว่า flame thrower ก็คือปืนไฟเนี่ยไม่เรียก fire gun นะครับ คือปืนยิงไฟนะครับ
You are on fire!
โอ้แน่นอนช่วงนี้ผมร้อนแรงสุดๆ ใครๆก็เรียกตัว This guy is on fire.
Oh, no, I mean literally on fire. <laughs> Literally on fire แปลว่าตรงตามตัวอักษรคือติดไฟครับ แต่ถ้า on fire แปลว่ากำลังมาแรงแซงโค้งเป็นคนฮอต
ไอ้นี่ก็สอนหนังสือนะแทนที่จะช่วยกันวะ
ขอน้ำหน่อย ขอน้ำ
สามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube Mono ยี่สิบเก้า
พร้อมอัปเดตข่าวสารความบันเทิงเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage Mono ยี่สิบเก้า และ Gossip Star บันเทิง
รวมทั้งโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์ม ทั้ง ไอ จี TikTok Twitter และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท โมโนยี่สิบเก้า
โมโน ยี่สิบเก้าดอทคอม.
ดอทคอม